โอเคทุกคนเข้ากับมาหัวเป็นทีเรียบร้อยเนาะนี่คือบรรยากาศเดี๋ยวจะขึ้นไปหาทีมงานเนาะทีมงานพันยูข้างบนเนาะตอนนี้เข้ามาหัาตึกบนพันยูแหละโอเคไปเบื้องน้ำกันเด้เอพี่้นงว่าทีมงานคนมาทำม็ดงานอยู่ไทยนอนบรนยาก็มีโอกาสเนาะปีใหม่ก็ได้นัดนกันมา,มาเจอกันเนาะหลายปีเราได้เจอกันไปนี่เสียงดังอยู่ข้างบนนะ

เพั่อมากกันอย่างยังไงมีน้องสาวอย่างอย่างกุ้งนี่อย่างกุ้งขว่าเช็ดอันนั้นกินอย่างกุ้ง

เฮ็ดย่งกินแน่ใครดูต้มนะวะเียงม่พะกระงขนมโอ้ยได้เดียวจะมอแมไปปาจจะเสียงล่างนเร่องตอนนี้าก็ล่างกงาำลังมาย่าไมยงนัจบจมาบ่น่ปมมาเลวะมามามา เดี้ยฟรีใช่ไหมทีมงานอายนอนเต็มห้องเลยอันนี้ยังมากเาะท่านเลยครบเนาะชอบกินเหลาหรือกินยาเหลาดัดวเนาะโอก็ชอบกับบลกเลยแต่ต้องมีหองอะไรอะฮะฮะ มีดนะพอ้ห yeah, ม yeah. cool. um, yeah, yeah. yeah, yeah. ีดเลยซื้อมาหวยเดียวซื้อพ่หปากายบอกซ้อาหี่ยังไอ้ว่าไอ้ว่ากินอะไรยบ้านยังมย่างแบบีเลยย่งเนยนะยังยัง

Né chàng cụm người này Cùng phép mình phê Xong rồi chết xếp rồi này Ừ, bữa xưa xong lộ <laughs> Cây giám tổ Hả? เอ้วจะติคุยฮะกินยังไงอยู่ไหนพุ่มมะฮอดพวมมะฮอดอ เนี่ยยางคู่ห้วองนาชบอะลบอวะฮะจะคองห้องคางนยแล้วก็มื่อกแห้งะชบวาบวะบัวว่ายังดีอ่ะ จิ้มงานเนาะมี่เรามีเบียดอกไม้หยม้อยมากวะเดินไปไหนได้ล่ะอันนี้แม่ขั้ว อันอนี้แม่คัวเฮียยังเนี่นนยสัมผัสแม่คัวก่อนเอาล u กยูทูบเรนปลากแก้วอะไเฟรนปลาเียยังแก้วซีฟู้ดป่นนะนะซีฟู้ดซีฟู้ด แช่ chốt ๆ đây này, เห็นบ่กุ้งแซ่บน้ํา pa, แซ่บปลาเด้อ วันที่สาเอนาะก็ได้นัดกับทีมงานมากินกันนี่ของกินแล้วก็มีไข่ดูกอีกอนันไข่ดูกฮะไข่เป็ดว่าด้วไข่ไก่ไข่เป็ด ล่องปอร่องปอใครดูกว่างลูกเนึงอ่ะอันนี้มีใครดูหอเป่เป็นไทเป็ดบักทัวกับซือมากขนาดใจเลยเขานอนอยู่บนห้องค่ะตึกเนี่ยเขานอนอยู่เออเอยู่กับอสตึกเนพาะเอยู่บ่ยราเขาอยู่ขั้นก็อยู่คิปหายและ

เต็มห้องด้วยบ้าน่ะบรรยากาศโอ้สวยงามไปใช่ไปซื้อจชะเออขมาคักเลือเราตั้งสามกลวมเอาม โอ okay, เควันนี้เขากับสิขออนุญาตอ่าขออนุญาตกินเบียดสักนิดนึงก่อนเออะปนเน,นี่บรรยากาศเนาะตอนนยิ่งพุทธในเมาเนาะอ่ตอนนี้เขา,า,าก็สิไปไปใช้ต่อไปลาพาวเนาะลาพาวไปนี่ข้ามีอยังสองสองกออลมห้องก็ห้องเตาอ่<ห> เรากินอยู่ห้องนีต่อเนาะะวปใีมายยุทธนะครับจะไปห่องมูอีกเนาะอันนี้มากับไอ้นะครับพี่เอือยนะครับหนองซาวเนาะไปะอันนี้กำลังไปเดี๋ยวไปเจอกับทีมงานอยู่าลาดพาวเนาะเดี๋ยวสุดท้ายบรรยากาศเนาะหลายปี่เลยเจอกันเนาะอยู่ละพระนัดกันมาเจอ,อกันโอเคไปเบิร์นน้ำกันได้ไหมนะ ตอนนี้ฮก็มาหอดิีมงานเนาะเนาะิมงานทิมงานซ้ายจั่วโอ้ทิมงานทิมงานสบายดีปีไหมสบายดีปีไหมสบายดีปีไหมโอ้ดิมงานทิมงานตัผู้ที่ตามหาเติมหัว้าใคลิปด้วยเยยูทูบบักหนยูทูบลงมือหวซื้อนะสางผู้ที่ตามหาตตเจอ โอ้ม oh, ีย uh, oh, in right? ่งกินเนยสมเดือแต่กระหังสเบายดีปีไหมสบายดีปีไหมสบายดีปีใหมที่การมาายหรือไยยางเอาไายไว้หมสบายดีปีไหมคนสวยไก่าหลายร้อนกจเอากรอบว่าไก่มารบอกไรมันอบอปรอาเอร้านะไรีอมาสุดรอสุดรอหัวเห็นเลยเห็นเบิร์ดเอมาเอาเ้าเบิดานะ มาก่านันน่ไหว้ตอมเือ่้เปลี่ยนเป็ดีไม่เาหง่วยขึ้นมาเปลี่ยนเป็สสวัสดีปีใหม่ไทยเขานะผนนหมื่อป้ายอยากเียนเนะโอ้โหบ้ามากยดุ๊ยปใส่เข้ามัเออกอยากเกียบอกแนบอกบอกติงเสาจ้าไหนจงวเ่อเียรสวัสดีปีใหม่ ทาน่งควนปีใบเขาทีจีน่งวน้ร้มากยังไกัดจับทีมงานซุมซ้นคนมาพวนน้องมากยังนางมาก้าวยจับนี่บาย่อซุ้มซ้อนพวซุ้มซนคนมากยากยาน้องเียื่อยปึกซากันอยู่ดียับเลยยับเลยครับเฮ้ยะยงไม่นยาเ เบียน้ตูางยี่ดเน้ต่เือนรอไม่เ่อนเหตอนนี้พักกันเมาเหเนาะทีมงานนลาเลาเลยทุกคนอกูม่ลาเพ่่มนมาดีพี่้องไปู้่คนด้วยีได้เจอกัน พี่นาพี่นาเกันคันมือได้คันปีได้บอดไซส์เบสครบเยอกันจำคลิปนี่ว้เด้อเด้อปีนาสบายดีปีใหม่เด้อท่านไหนเข้ามารับชมรับฟังก็ขอให้ดับด้วยเงินทั่งสุภูทุกคนก็เดียวกันตอนรับปีใหม่จริงนะจีบไปจริงได้บริ่ปยผ่านผลในปีเก่านะครับผมตอนรับปีใหม่เด้อนะครับผมนะฮะโอเคเดี๋ยวอาคิมอกีเขาขามาเขาลาวกันต่อเนาะขออนุญาตแม่เขาขมาเขาลาวเนาะ นี้เป็นมือวันที่สามเอสเนาะมาเขาเราอยู่ในหางเนาะนี่คืออยู่ในหางใหญ่บเคเนาะเิ็นบรรยากาศนี่คือบรรยากาศอยู่ในหางเนาะเพราะว่าเามากินลาวตออยู่ในหางเอออยู่ในร้านลาวร้านเดียวกนนี่บรรยากาศคด้ายขนาดเนาะเขาจะ เ,เตรียมนับถอยหลังกันนะทุกคนก็นมายืนรอเตรียมเพตัวเข้าจุดคูอยู่ตรงเซินธนะนะันเบอร์นะถ่ายบรรยากาศในคนเบิร์กนั่น,น,นะนที่คนไล่ขนาดเพราะว่าเซินธันเบอร์ครับที่นี่มีคอนเสิร์ตอยู่หันนอกซินธันเบอร์ตอนนี้เขาอยู่ในหางนะานะอเอ็มดีเคเนาะคนจะไล่แถวากัเตรียมถ่ายรูกปกันเบ้างแล้วนะ บรรยากาศคุ้นร้ายขนาดนีญญาา้เป็นลานเหล้าลานเบียร์เนาะเจ้าจะสร้างหวพิลาเจาาไไ้าจะจิ้มเหล้าจิ้เบียร์ไปก่อนเนาะโลโดนนูดมันนะอ่าเตรียมนักถอยหลังเหมือนกันเนาะเดี๋ยวเจ้าประสิทธิ์จูดบัปปนทุงทัดเนาะถ่ายบรรยากาศ เบบก,กิกัุคนร้ายขนาดปีนี่ปีที่แล้วอยู่ในหางเนบุกฟอยมีเนาปีนี่คน,นคร้ายขนาดอู้ดขุ่นแน่นถึงขนะุ่นหอดเนาะอูดเดี๋ยวซูมไม่เบิร์นกับใครอู้ดเต็มเลยพลังงานจี๊ดกับมานะบเนาะรอเบิร์นกระจูดผูเนานขุ่นจงเส้นคัพเนานะ เตืนทันเวอร์ขาบึงผู้ขเนอะสวยงามเนอสปีทลี่โอ้วสวยงามขนาดบรรยากาศเตรียมนับถอยหลังกันแล้วทุกคนรถไฟกำลังแดนมาตเตรียม นับถอยหลังกันแล้วเนาะปีใหม่เน,นาะสามปีตีนาอยู่ดีไม่แห้งเนาะเจอกันใหม่แบบโอ้โอคนได้ขนาดโอ้คนดุด้วยเนาะคนได้ขนาดเนาะ,ะคือว่ามื่อวันี้เป็นวันเขาดาวนะพี่สามปีตจะเอาก็ล่อเขาดาวเนาะ คนแน่นขนาดเด่นเจ้ากันยังบบรับบบนอดนดเนาะก็วา่าตีละครเนะาะก็เขาลาวไปน้ำกันหมดเลยบลักกระจูนเนาะคนดุกด้วยคนเต็มเลยเนาะ ที่เข้าไปกินกับทีมงาดไอเนอ e ะเนาะแไปกับไปหาโมโตอที่รากาเข้าก็มาในตอเนาะมาหาลีบิเกในตอว,ว่ามื่อกี้ที่สามเอ็ดมื่อนี้นนเขาหยุดเนาะไปกินกับทีมงานโมอ่าเอยนองเนาะโอ้โหเขาสวยงามหมดว้าดคนปีนี่ร้ายขนาด ไอ้ซูไม่เบิร์นมาแคู่ีกตัวนั้นคือเซนทันเนาะมีก็จัดงานคอนเสิร์ตกันเนาะบอกว่าเขาดาวมีสามมีกว่จัดงานคอนเสิร์ตนี่ไทยกับไทยดูใบเนาะใบปีนาเนาะสวยงามขนาดก็ตู่บนเซนทันเนี่สวยงามขนาดจากมีจ่า หางอิมิเกตไปคุณตาใกล้เติบอยู่โอ้คนร้ายนะดอะไรก็จะเป็นลานเราอีกเนาะฟังมัญจาเสียงผูกจูดตึมตับตึมตับเนาะโอ้ยคนดุกเด้อดว่ะ สวยงามขนาดเซียวฟีกันไปเรื่อยๆมันป่างทีงามไปเบิ่งฟังคนอีกบ่าวสาวกทายลูกคูกันเนาะไว้แจงเตือนพี่ลาวเสียงจีแฮปปี้นี่เยี ปีนี่ค้นร้ายขนาดขุ่นยอาเป็นหอดข <c oughs> ุ่นเนา,าะาปีนิวเยี่ไม่ใช่มาจับหำกันบัญญัติคราฟูเขาสวยงามป,ปีนี่ค้นร้ายขนาดด้วย พราะว่าโ,โควิดมันกนจ้างหายไปเนาะะเจะก็มาเที่ยวกันได้แล้วนะเออมือนีีเม้าเบด,มดเมื่อพี่นาะสองสามงานต่อนอะโอ้จูดไม่เลยนะสวยงามนี่คือวันที่สามเดือปีใหม่ บรรยากาศกอดกันหนานะดีใหมลนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาอยพีนาอยู่ดีไม่แห้งคอทไมโต๊ะเต็มเลยเนาะมีมองนางเดินยืนนึงเดียวบรรยากศาศย่ในหาเนาะหาท้ายลงไว้ยพีนานเนาะ ปูกัะจูดไปเดือดหน่อยปีนี้คือว่าปูเขาอ่าหน,น่อยเนาะปีที่แล้วเนี่ยอ้สวยงามคนนึงปีนี้คือว่าหน่อยที่สุดเนะยกมือบายบายได้วันคีับครับวันดีค่ะ จะออกกำนันตัวนั่งตังติดเอากันดีอ่เนาะวันนี้นาสีตี้หาจังสิได้กลับห้องเนาะบรรยากาศอยู่ในหานะโอเคแฮปปี้เียพี่นาพอกันไหม่เนาะโอเคครับสิขอจบคิปเพียงแันีเจอกันพี่นาบัดี่ม